สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาต่อ อี พี ที่สี่นะครับ สายฟันนะครับ ก็เช็คภารกิจนะครับ แล้วก็ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ กดยาก่อน นะครับ ดูภารกิจว่ามีอะไรบ้าง ก็วิ่งทำ quest นะครับ วิ่งทำ quest ตามที่ ภารกิจได้แนะนำเลยนะครับ ที่ผมวิ่งตรงแถวเนี้ยก็เพราะว่า ผมมีภารกิจพวก ปรมาจารย์แห่งการล่าด้วย แล้วก็จะเป็นเก็บไม้ด้วยอะไรเงี้ย มันก็ได้รวมๆกันเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้ <coughs> ทีนี้ก็แต้มเราอัพ นะครับ แถวที่สามช่องแรกเปิดเลขแปดพอนะครับ แล้วก็เข้ามาอัพ นะครับ ช่องที่สองนะครับแถวที่สามนะครับ อัพให้เต็มเลยนะครับ มันมันจะเป็นการเพิ่มมานาของเรานะครับ อัพให้เต็มไปเลย ถ้าอยู่ๆแล้วเราวิ่งไปเจออ่า เนี่ยอย่างเงี้ยครับ วิ่งไปเจอไอ้มอนหรือว่าเจอศัตรูที่มันไม่ไม่ได้อยู่ในภารกิจเราก็ไม่ต้องไปทำนะ ก็คือให้หนีหนีได้หนีไปเลยนะ เพราะมันจะเสียเวลาเรานะครับ เราเอาเฉพาะภารกิจ นะครับ เอาเฉพาะภารกิจ เวลาเราได้อะไรมาเราก็เช็คดูนะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ยิ่งช่วงแรกๆนี้เราไม่มีอะไรเลย เราก็มีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนนะครับ มันจะยังไม่ได้ตรงสายของมันนะครับ ต่อมาก็เช็คดูภารกิจนะครับ ปรมาจารย์แห่งการล่านะครับ เต็นท์ของนายสิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็นท์ ฆ่านายสิบในเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่งนะครับ วิ่งทำภารกิจ รอบข้างต่อไปนะครับ จะเป็นพวกเก็บไม้ ปรมาจารย์แห่งการล่า อะไรพวกนี้ครับ ที่ มันจะอยู่ใน quest ของเรานะครับ อันนี้ผมก็วิ่งหากองไม้ด้วยนะครับ กองไม้ด้วย แล้วก็จะเป็นไอ้ ปรมาจารย์แห่งการล่าด้วยนะครับ เป็น quest นะครับ ก็วิ่งหากองไม้ครบห้ากองนะครับ ถ้าเราทำ ทีละ quest ส่งมันขี้เกียจวิ่งลงมา แล้วก็วิ่งทีเดียวไปเลย นะครับ ถ้าเจอหนูเนี่ยไม่เกี่ยวกับภารกิจหนี นะครับ มันจะเสียเวลา ก็วิ่งมาเจอศัตรูพอดีนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวก็หนีได้หนีนะครับ ทีเนี้ย หนีไม่ได้ ตายพอดีนะครับ เมื่อตายก็ไม่เป็นไร กลับไปแล้วก็ไปส่ง quest พอดีนะครับ เพราะต้องกลับไปเมืองอยู่แล้วนะครับ กลับไปเมืองอยู่แล้ว มาถึงก็ไล่วิ่งส่ง quest เลยครับ quest ไหนที่เราทำแล้วส่งได้แล้วเราก็ไล่วิ่งส่งไปให้หมดเลย จะได้ อ่า ถือโอกาสนี้วิ่งให้หมดแล้วก็ถ้าเจอ quest ใหม่ก็ได้รับไปด้วยนะครับ ต่อมา มาทำ quest ของเจสสิก้านะครับ ก็ เป็น quest หนูสีน้ำเงินก็นะครับวิ่งเพื่อที่จะเอาฆ่าหนูแล้วก็ส่งภารกิจนะครับ